Can you count, suckers? Dig it! Dig it! Dig it!
ไป โอ้
นะครับ
บ้านแสนแห่งรัก
บ้านรักของเรา
อืมมันเล่นเล่นซะนานนะครับ วันนี้ก็กลับมาเล่นละ กัน หรือฟื้นความหลังก่อน
หลังจาก หลังจากสอบไปวันเดียว
อืม ระบายความเครียดสักหน่อยเดี๋ยวนะ อ่าอะไรวะ
ได้ข่าวว่าอยากได้มาเนี่ย
เออ อ่า อ่า part นี้ทำอะไรต่อ
เอ่อ เอาจะออกไปตามล่าหา ต้นคริสต์มาสที่เราเคยบอกไว้
ฮะ บอกตอนไหนวะ จำมาแล้วไปต่อ
นอนก่อนดิ
ฝนตก อืมไม่ชอบฝนตกที่ไม้ อ่ะโอเคนอน
นอนเราไม่ปิดประตูบ้านครับอื้อหือ
อืม <coughs> บ้านเราปลอดภัย
เออเออเออ
โอ้โอ้ยยะท้องฟ้า สว่างสดใส
เฮ้ย
อ่ะเข้าไป
เสียงเสียง
จะ
เสียงเสียง เสียง
เอ้ยอือ อือ
โอเค ไปเจ้าไก่น้อย
ไปไหนต่อดิโดโด
นู่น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 
ครับโอ้โหตรงนู้นนะจากเป้าหมาย เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เคยบอก
หรือเปล่า
เคยบอกตั้งแต่คลิปที่แล้ว
อืม แล้วตกตก ไปยิงลงไป
อะ
เออ
เฮ้ย
ปลอมตัวมา
อ้าว อือ
อ่าลืมบอกไป อาหารหมด
อุ้ยตัวอะไรอยู่ล่าง
อุ้ยจะเออ
เอ้ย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 
เอ้ย อ้วตกอุ้ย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 อืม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 
Assassin
เกือบตาย ต้องไปหาอาหาร หรือว่าครั้งนี้จะลงไปดำน้ำ
ฮะ เฮ้ยโอ้โหมีลาวาแล้ว
อืม
โอ้โหพื้นที่นี่โคตรดีเลย
ไอ้ยะ
โคตรดีโคตรกว้างเลย
อ่าแล้วมาทำอะไรครับ
เอ่อ
ขึ้นมาทำอะไรครับ
เอ่อเราก็มาสำรวจดีครับ
อืมอืม โอ้ no
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำอะไรตอนเนี้ย ไม่จะตายแล้วอ๋อครับ
เอาของ ของเที่ยวดีครับ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ไก่ ไก่
โอ้โห
ไก่
โอ้โห
ไก่ไก่
โอ้โห
อืม
ดันเจียนไม่มีเลยครับ
มันอยู่บนเขาจะมาให้ อืม เป็นที่น่าสร้างบ้านจริงๆเลย
ขาตัดตัด มันเหมือนโอโซนใหม่ <laughs> มันอยู่บนเกาะเออมันอยู่เออนะ
เออ เออกวางชิบหายไก่ก็เยอะ
อดมสมบูรณ์
อืม
อะ
นะ อึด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  ลืมที่ขุดมา
ข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกินโค
ขุดไม่ได้ครับ ได้ที่ขุดมา
อ้าวทำไมไม่เอามาครับ
ลืม หาอาหารแป๊บ
อ้าวหาย
ไก่
อือหือ สมบูรณ์สมบูรณ์แบบ
อืม
โอ้โห มาอย่างนี้หลงบ้านเลยนะ
กระตากกระตากกระตาก อ่าจากที่อ่าอ่านใต้คลิปมาแล้วนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โห
อะไร ไอ้ร้อง โอ้
โอ้โหแมวเหรอ
โอ้ บ้านมีแมวด้วยเหรอ
นะครับบ้านมีแมวแมวเพิ่งตายเมื่อกี้ทุย
อืม อ๋อนะครับ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวหามุกมา
เงียบมันแต่คลิปไปแล้วเอ้าไม่มีมุก
คิดไม่ออก โอเคฆ่าไก่ไปก่อน
เออเออเอออ่ะจะตายแล้ว
พานี่ทำอะไรดีคิดก่อน อ่า
อ้าวคนหาย ไปแล้ว
กลับบ้านแล้ว
อ้วเออเออเออ
หาอะไรทำดีนะ
จากจากทีมแล้วไม่ช็อตแม่งตั้งแต่
อืม
เริ่มแรก
แต่ไม่แน่คลิปนี้อาจจะช็อต
ฮะ โอ้ยไม่เป็นไรซื้อไม้มาทั้งคู่
อืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวลงบ้านอยู่ไหนวะ
เออบ้านอยู่ไหน บ้านไหน
บ้านหายเออคุณก็ฆ่าตัวตายสิครับ
ลึกชาติครับ
โอ้
ของก็กระจุยเลยครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออ มันเคยอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เออ ระลึกแบบอืม
อ๋อจำได้ละจำได้ละอ๋ออยู่นี่อยู่นี่
อ๋อ ป่าขาว
แน่ เจอแล้วหลังบ้านเรา
นี่ไง วันนี้น่าจะเอ้ยโล
หากันง่ายๆอื้อ
วันนี้จะลงดันต่อหรือเปล่าอ้วตาย เออเดอของ ทำไมคุณจะ
ทำไมคุณจะกลับบ้านเร็วจัง
อืมกลับจังไว้ฮะ กลับก่อนนะ ตกไหนวะ นี่ไง
รู้สึก รู้สึกบ้านมันจะแคบๆลงนะ
อืม อืม
เออเดี๋ยว
อ้าวจ้อ ไม่มีอะไรอ่ะ
บ้าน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 เออไม่ใช่
อืม
แค่ปลาทอด
กินครับ กิน
เออเดี๋ยวเดี๋ยว ไม้ไม่มีสักอันเลยนะเนี่ยตอนนี้
ฮะจิ้วจิ้วจิ้วอ้าว อืม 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 เข้าไป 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 นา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 
ครับ
โอ้กระตุก
ครับนี่ปลาฟิตนะ
อืม กินก็เล่นอยู่ นี่จะเล่นต่ออีกครับ เอ้ย ลูกไก่ อ้าว เหยียบต้น
เอ้ยผัก
เหยียบกูอีก นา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 
รู้สึกว่าบ้านมันจะแคบลงเดี๋ยว
คลิปอื่นค่อยขยายก็ได้
อื้อ
อ้าวนี่มาจากระบบบ้านดีกว่า บ้านต่อ
เดี๋ยวไม่คุณได้เป็นทอดปลาทู
ฮะ
ไม่มันได้ทอดปลาทูไง
ไม่อะไรครับ
ไม่มันโดนทอด
อะ แล้วทำไมครับ
มันช็อตกับ
เออ แล้วแต่ เดี๋ยวครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ขุดทำไงวะ
จำจำบ้าน เอ็ม ซี ได้ไหมครับ
เออได้ครับ ตรงไป
ไม่ได้ไม่ได้ไปนานแล้ว ขอไปเยี่ยมญาติหน่อย
ไปครับ ไปเลยครับ
ม้าผมอยู่ไหนอะ
แล้ววันนี้นะฮะ
ม้า
เราก็จะมาทำ
เออ เออ เออกระตุก
อ่า หลังจากอาทิตย์แล้ว เอ้ย อาทิตย์ หลังจากคลิปแล้ว อ่า เราได้ขึ้นมาอยู่บนนี้ ตายทิ้งแบบ
เอือ
โอเค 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 ตก
มามามาตกน้ำนี่จะเกิดอะไรขึ้นเนาะ
อ๋อมันก็ต้องตกน้ำ มันก็เกิดการตกน้ำ
ฮะ ไม่ใช่ครับเขาเรียกว่าม้าม้าน้ำครับ
อ๋อแล้วแต่ อืม
<laughs>
ก้นตีนแต่ตีไม่ได้ ใครปิดวะ สร้างบ้าน
เดี๋ยว บ้าน เอ็ม ซี หาย
ตรงไปหลังบ้านเราตรงไป
ใครไม่ลืม
พื้นที่
กลึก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 อุ้ย
อ่ามัน
กลึกกลึกกลึกอื้อหือม้านี่ฟิตเหลือเกิน
อืมมีทุกตัว เดี๋ยว เออ
ฟิตแอนด์ปาอื้อ
ขอเวลาเงียบแป๊บ คิดอยู่
ฮะคิดเพื่อ
ต่อเติมบ้านอยู่ เอ่อ
เย้ตอนนี้เราเดินทางลงบ้านแล้วครับ
อืม ก็เดินตรงมา
เออไม่ใช่ขับมาแล้วแบบเออตกโอ้โห มาจ๋า
จากนั้นก็อื้อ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 ตาย
ไม่ทันแล้วครับตกไปแล้วคอค่ะคอ
เรียบร้อยครับจากนั้นเขาก็ตาย
ที่นั่งคืนแล้วกัน
ไปเลย
ไม่นะข้าจะไม่ยอมอยู่แค่นี้ เดินดิเจ้า เจอดันเจียนไหมครับอื้อหือเป็นอะไรที่เวิร์ก
ตะลุยคนเดียวไม่บอกกันเลยโอ้
ตาย ตายปุ๊บนี่ไม่ต้องอยู่
คนถ่ายเนี่ยเออ
<laughs> ลืมอ่ะตกตกไหนไม่รู้หมาพามา
แต่
เอ้ยขอเถอะ โอ้ยหาทางกลับบ้านให้ได้โอ้ย โอ้ยสกายแลกเลย
โอ้หลังจากที่ที่แล้ว creeper ระเบิด
ตุ้ม
ต้องบ้านหายไปครึ่งหนึ่ง โอเคครับ กลับมาบ้านแล้วจะมืดไป
อ่าตอนนี้หลงบ้านแบบเฉียบพลันนะครับอือหือ
อ่าจ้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 า
แล้วมันหลงไหนวะเนี่ย
เอ้ยต่อเติมบ้านแป๊บ อ่า ณตอนนี้ เวลาก็จะมืดแล้ว
เอาเหรอครับโอ้ตายแล้วครับ
เราควรที่จะโอ้โอ้เหยียบเหยียบ
<laughs> ซวยแล้วครับ <laughs> เออ ไม่นะ กลับบ้านยังไม่ได้เลย
กลับมาให้ได้ และอย่าให้ของตกด้วย
เย็ด เย็ดเคครับ
โอเค
ช่วงนี้ติดฟีฟ่าเลยครับ
ครับ น่าจะเป็นเช่นนั้นนะ
อ๋อ ติดฟีฟ่านี่เอ่อมีเวลาไปอ่านหนังสือไหมครับ
<laughs> เรื่องนี้อย่าถามครับโอ้โหอ่านแน่นอนครับถุย
<laughs> เด็กไม่ควรทำอย่างนี้นะครับ
เออ ต้องควานเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประตูมีบานเดียว อ่านะนะ
ตอนนี้ต้องเอาม้าคืนกันม้าม้าขึ้นมาม้า ทำไมม้ามาทำอย่างนี้
ข้ามเลยข้ามเลย
อุ้ยไม่ใช่นางเจ้าอู้ไม่อืม
รู้สึกว่าท่านพ่อกำลังเดินมา เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ฮะท่านพ่ออุ้ย
เออณตอนนี้นะเราได้ตัดสกายคุณเป้ไปแล้วนะฮะ
อ้วตกซ้ำสอง
ก็ตอนนี้นะฮะเราจะมาทำการนะฮะ
ทำไมชอบตกบ่อยนะ อืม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 
โชว์เดี่ยวนั่นเองนะครับที่จะทำการว่าซอมบี้บุกบ้านเนี่ยแป๊บนึงครับ
อืมอืมอืม แม่ง
ก็นะณจุดๆนี้นะ
รีบ
แป๊บหนึ่งครับ
อือ
โอ้
อ้าวเงียบคุณเบนเงียบแล้ว
ณจุดๆนี้นะคุณเป้ได้อ่ารู้แล้วนะโอ้ย อยากสัตว์
โอ้ไม่ไม่ซอมบี้เต็มเลย
เดี๋ยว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 เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับอ่า แต่ว่าไอ้ตุ๊บ เอ๊ะ
เย่น่าจุดนี้เราถึงแล้วโอ้คุณเบนทำอะไรอยู่
โอเคครับไอ้ไอ้ใครทำอ่ะโอ้โหไม่รู้
<laughs>
เข้าบ้านแป๊บ อะไรอะไร เฮ้ยอยู่ดีๆมันก็ระเบิดเองนะ อย่าอย่าอย่า ตอนนี้จะจัดระเบียบบ้านอยู่
เอ่อปะ
อะไรครับ โอ้โอ้ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นโทษโทษโทษ
เดี๋ยว ไปอะไรนะ โอ้
อะไรครับ
บ้าน
ระเบิดเล็กน้อย ดินอยู่ในกล่องนะ
ถมแป๊บ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้สร้างอะไรลืมแล้ว อ่าอะไรวะ กล่องคราฟหาไงวะ
เอ้ย ลืม
นี่ไง นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนึกแป๊บหนึ่งสร้างบ้านเป็นแนวไงดี
เป็นแนวเหลี่ยมครับ
เหลี่ยมไงครับ
สี่เหลี่ยมอะ
อ๋อ
อืม
แล้วถามเพื่อ
เฮ้ยเอ้ยจะ
เออ
เอ้ยจะเออปุ๊จู
Minecraft นี่ไม่เคยแบบแบบสร้างปุ๊บแล้วพังทลายอย่างเงี้ยยกเว้นยกเว้นไอตัวเขียว
อืม เออ ที เอ็น ที ไงครับ ที เอ็น ทีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเดินมาเฮ้ยมีคนมาช่วยแล้ว
ฮะ ตัวไหน ตัวไหนเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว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 วิ่งวิ่งวิ่ง
ตัวเขียว <laughs> เจ้าพอมาแล้ว
กระโดดข้ามอี
เฮ้ยแมงมุมมันมาเฮ้ยแมงมุมมันมาได้ดีหว่า
จริง มานี่
<laughs> กูลืม
อืม อืมอืมระเบิดระเบิดเข้ามาเข้ามาเข้ามาตายแล้ว
เอ้
เย
ยชนะแล้วอุ้ย
้จะทำละเอ้ยดอกหมวก You spin my head right round
แกมาแกเข้ามา
แล้วมันก็ออกเลย
โอเค คิดว่าหลังบ้านนี่มันทำเพื่ออะไรวะเนี่ย
เฮ้ย คุณเป็นใครครับสัมภาษณ์หน่อยโอ้จะเออเออนี่
คุณคิดอยากจะสวยโอ้ my god
เกิดอะไรขึ้นนะฮะ
<laughs>
เรื่องนี้บิวจะไม่ยุ่งนะครับโจ้
เออคิดว่าต้องขยายอีกนิดหนึ่งนะคิดว่าต้องขยายอีกนิดหนึ่งได้ไหมเนี่ย
อืมอืมโอ้จะตายแล้วเลือดดวงสุดท้ายไม่ไม่ตาย
นับวันนี้เริ่มโอ้
ไม่เก็บครับเดี๋ยวผมเก็บเอง
ของอื้อเอาหายเอาไปแล้วเฮ้ยอื้อเอาหายอื้อเอาหาย
เฮ้ยเสียงมันร้อนมาก
อื้อเอาหายไม่นะไม่นะอย่าอย่า
เฮ้ยอะไรทุบบ้านกู
อย่าเจ้าอยู่ไหน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งซอมบี้โอ้ยตกแนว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 เจ้าเจ้าตับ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 จับโอ้โหหาย
อุ้ยอุ้ยไอตีว้า
เอือซอมบี้เข้ามาแล้วเราต้องรีบ
ไม่นะซอมบี้ซอมบี้ทำงี้มันไม่คุ้มเลยซอมบี้ซอมบี้ทำงี้
รีบทำรั้วครับ
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยทำไมเก็บของไม่ได้
ในของ
อ๋อแหลกติดสตันแหลกอยู่ตอนนี้เออนี่ไงเก็บแล้วเดี๋ยวซ่อมบ้านยังไม่เสร็จเลยอย่าเพิ่งมากวน
คือว่าเมื่อกี้ทำอะไรต่อลืมไปแล้ว
อื้อ อืออืออือ
อ่าอ่า
โอเครีบสร้างก่อนที่อีเคียนั่นจะมา
เชียสีเขียว
ตัวตัวเฮียมา ตัวเฮียมันร้องไง
Water Fox สี่ ดิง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 
แนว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 ทุยไม่ใช่แล้วคนเลย
เจะ ทำกล่อง ทำกล่องทำกล่องโอเค กล่องนี้มีไว้ใส่ของกล่องนี้ก็มีไว้ใส่ของ
โอเคครับ
อ่าตกแต่งบ้าน กล่องนี้มีไว้ใส่ไม้
เอ้า
โอเค
เอ้ยผิดอัน
ทุบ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 ปัก โอเคเสร็จ อ้าวเกิน อ้าวเกินทำไงดีเนี่ย อืม
โอเคเราปิดหลังบ้านกัน
เอ
การตัวเคียอะไรมา
อคือว่าตอนนี้เราน่าจะนอนนะ
เออมันง่วงนะ <laughs> อื้ออ้าวนอนค้างเลย
ติงติงติง ติง ติง โอเคโอเคเริ่มเป็นระเบียบแล้ว
โอ้โห ระเบียบ เรียบร้อย
เอากระตุก อืม ด้านล่างนี่เป็นของเรา ดู
เฮ้ยม้าใครไปปล่อยนั่นน่ะ
เก็บไว้ก่อนนะไม่ได้ใช้อ่ะ คือว่ามันได้ใช้กล่องเต็มเลยอ่ะ เอาแร่มาก่อนแร่แร่แร่
โอ้โห เราไม้
โอเค
แยกแยกกล่องแยกกล่อง
นี่คือแร่ คิปเปอร์มาหลดตุ้ม หาย
อ่าเราก็ซวยไปหนึ่งที่ครับ
โอเคครับทำอะไรต่อเนี่ยลืม อ๋อแยกของ เอาพืชพืชพืช
ของเยอะเกิน
อืม
เราขยายขยายพื้นที่ไหมครับ
เดี๋ยวพึ่งครับ พืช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 แค่นี้ พืชอยู่นี่ พืช พืชพืช
พืชอันนี้ไป
ไม้ล่ะไม้ที่ไหน
อาหารอันแรกมาอาหาร
เออไม้อยู่นี่ มาเยอะๆเลยวะ
อ๋ออยู่นี่
เออ โอเค
โอเค เดี๋ยวไปหาเหล็ก เออทุยไปหาหินหยาบแป๊บหนึ่ง อือ
โอเค โอเค
อุ้ย spider spider อือ
ต่ำ
ใครสไปเดอร์แมน อุ้ย ว่าไงแจ็คกี้ ไม่ได้เจอกันนาน
โอเค เอา
โอเค เราก็กลับมาถ้ำเดิม <laughs> ถ้ำที่เคยมาเมื่อก่อน
ถ้ำที่โดนระเบิด
ตุ่ม
กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วสี่
<laughs> จำได้
ตุ้ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขุดหินกัน
เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไร
ตึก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 
นั่นแหละ
ตึกตึกอยากทำทางให้เป็นระเบียบ
ให้มันได้อย่างนี้สิ เปิดมาก็เจอของดีซะงั้นอ่ะ
เจอนะฮะ เจออะไรครับ
เนาะเจอเพื่อนยอดอ่ะ ไม่ได้เจอกันนาน
โอ้ อย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำสัญลักษณ์ไปก่อนโอ้
โอ้ยเสียงไม้
โอ้โห super Monkey King
ซุปเปอร์มาริโอ
เปิด combo แป๊บนึงหนึ่งสอง
ติงกระติงกระติง
หนึ่งสองโอ้โห
เอ้ยสงสัยจะมีอะไรมานะ
เฮ้ย อะไรตกมา อะไรตกมา โอ้ยเหี้ยเยอะชิบหาย โอ้ยเหี้ยมาไงวะ
เอออยู่ไหนครับ
อยู่ อยู่ อยู่ที่เดิมแบบ
เอาเลยครับ
ที่ถ้ำเดิม
เอาไม่เป็นไรครับ
ถ้ำเดิม
ทำเฉย เออตึ๊ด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 
โอ้ไม่เช็ด เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นทางไหนวะอันนี้ เห็นแล้ว ทางไปสวรรค์ ชั้นเลิศ
คุณผู้ชมครับจากคลิปที่แล้ว
อือ
เรายังไม่สามารถ เราจะมาสำรวจถ้ำต่อเดี๋ยวขึ้นเอาทาง เฮ้ยทางกลับอยู่ไหนว่า
เอา
ทางนี้ คือว่าเมื่อกี้จะลงมาทำไมครับ
อือ
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนเดี๋ยวลงมาขุดหิน
อุ้ย เจอของดีครับ อื้อหือมึงมาอย่างงี้ อื้ออื้ออย่า
ตุ่ม
อื้อหือหนึ่งที
โอเค
ช่วงนี้ก็จะ เอ่อ จะปิดเทอมจะค่อยอัพคลิปเร็วๆนะ
เอาเลยครับ ครับ
เออครับ
อืม
แล้วแต่บางช่วงนะครับ
แล้วแต่มีอารมณ์ครับ เอ้ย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 
ติดฟีฟ่าบ่อยไปหน่อย
ใจ ติดแต่ฟีฟ่าเล่นอย่างเดียวครับ อืมฮึ
ช่วงนี้ creeper ทำไมมันเยอะจัง เราไม่ได้เจอกันนานมันต้อนรับกันอย่างนี้เลยอื้อ
กลับบ้านกลับบ้าน
อาหาร
โอเคทำทางไว้เรียบร้อย
เออเออเอออะไรยิงอะไรยิงโอ้โหมึงยิงแม่นมากเลย อืมอืม
อู้ป้าทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยอะไรเนี่ย
ธนูปักหัว
อันนี้บ้านเลยเนี่ยน่าจะมีทางเข้าทั้งสองทางทางไหนเออ
ทางไหนทางหลังบ้าน เอาไปทางลับๆไม่ดีกว่าเดี๋ยวเราขุดตั้งแต่นี้เลยเป็นห้องเลยห้องส่วนตัวเราเล่นห้องฉุกเฉิน
แล้วแต่ อ่าโอเคประตูแปลกๆอืมช่างมันเถอะอืมมันแปลกๆไปนะ
เดมอนมันอยู่ x เท่าไหร่วะ
X X ไงครับ
ระยะทางครับ
X เท่ากับ X ครับอ๋อ
ไม่ใช่ถามงั้นถามว่ามันอยู่ใต้ใต้เท่าไหร่
อ๋ออยู่ y เท่ากับ สิบสี่มั้งมั้ง
y เท่ากับสิบสี่โอเคตอนนี้เราก็มุ่งทางทุยมุ่ง
ทำอะไรเนี่ย
เน้นทาง
ปอกปอกปอกได้ยินหมดเลยเออไม่มีละ
อ่ะโอ้โหว้า
นะฮะเกิดอะไรขึ้น
ไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่มีไม่มีที่ขุดเออโซยครับอือหืออีเหี้ยมันบังทำไมวะ
ณจุดจุดนี้เอาดอกทิ้งแป๊บตึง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 
อ๋อโซยครับกลับบ้านไงเนี่ย
ทางกลับบ้านหาย
เยี่ยมอือวิ่งโอ้โหโอ้โหอือหือวิ่งความเร็วสูง
ยังครับสว่าง
ตอนนี้บ้านมืดหรือยังครับ
เฮ้ย
อ๋อณคืนนี้จะมันแน่นอนต้องเติมเสียงเออ <laughs> เติมเสียง
คุณผู้ชมครับ
คนเอาผีไปด้วย
ตอนนี้รอบๆบ้านของเรา
ต้องต้องบอกงี้คลิปนี้
เออไม่ค่อยได้ดูครับ
คลิปนี้
ใครใครพากย์เป็นก็พากย์เลยอ่ะนี่แหละ
ฮะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโหที่ไหนวะนี่เอาเนอะโหบ้านโอ้เดี๋ยวบ้าน เอ็มซีเลยเอ้ยทางอุโมงค์นะมีทางลับด้วยทางลับมาบ้าน
เออ โอ้กระตุก โอเคครับ
เอ็มซี